สวัสดีครับ PP Auto ครับ วันนี้นะครับผมนางฟ้านะครับผมเข้ามารอบดึกอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Toyota Sport Rider นะครับ ตัวนี้เป็น 4 wheel ด้วยนะครับ ปี 99 ครับ รถสวยเลยนะครับแม็ก 16 ฮะนะครับยางใหญ่ สายลุยนะครับ แล้วก็สายแรงน่าจะชอบครับคันนี้ คันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยวางเครื่อง UZ มานะครับ ตัวนี้เป็น 1 UZ นะครับ แรงๆกันเลยทีเดียวนะครับ สายขับรถมันๆซิ่งๆนี่ต้องชอบแน่นอนนะครับ นี่ฮะ รถสวยครับ รถเรียบร้อยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในเล่มทะเบียนน่าจะมือเดียวด้วยนะครับ แต่เจ้าของชอบความแรงครับ ก็เลยไปเปลี่ยนมาเป็น 1 UZ นะครับขับมันๆติดแก๊ส LPG นะครับ แล้วก็มีแคปซูลอยู่ด้านหลังนะครับ แต่รถสวยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วขอเสียงนิดนึงครับผมมาดูเสียงกันเครื่องรถคันนี้นะครับ เครื่องนิ่งมาก เงียบมาก แล้วก็พร้อมใช้มากๆนะ ผมขับเองคันนี้เปิดประตูฝั่งนู้นพี่หน่อยนี่ฮะเสียบกุญแจเนี่ยนะครับ แล้วดึงออกเนี่ย ตัวร้องเนี่ยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยยังใช้ได้อยู่เลยนะครับ โอ้โห ติดชึ่งฮะกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ ABS Airbag นะครับ นี่ฮะแผงข้างประตูก็สวยครับรถเรียบร้อยครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรเลยทีเดียวนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ ใช้ได้2ระบบนะครับ น้ำมันได้นะครับ LPG ได้นะครับ นี่ฮะเบาะหลังก็สวยๆเลยนะครับ เรียบร้อยมากๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คันนี้ถือว่าเรียบร้อยมากๆภาษี65ด้วยนะครับภาษี65นะครับ นี่ฮะเบาะสวยๆเลยนะครับคอนโซลวางมาดีมากครับ นี่ฮะคอนโซลนะครับ หัวเกียร์ เครื่องเกียร์ทำมาดีอ่ะนะครับ ขับไม่มีกระตุกเลยนะครับ ไม่มีงองแงไม่มีโยเยเลยนะครับ นี่ครับภาษี65ด้วยนะครับ มาขอฟังเสียงหน่อยดีกว่าดึงฝากระโปรงนิดนึงอันนี้นึงอ่ะเดี๋ยวช่วยยกนิดนึงเดี๋ยวฟังเสียงฝากระโปรงก่อนเนี่ยฮะโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงโทษ เปิดใหม่นี่โอ้โหเสียงมันดังแป้งขนาดนี้ไม่โชว์ได้ยังไงโอ้โหฟังเสียงเลยฮะ
ดีนะสัญชาตญาณไว
อันนี้นึงอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเปิดฝาโปรงนิดนึง
ดีนะสัญชาตญาณไวมีออก
นี่ฮะโอ้โหเครื่องสวยมากมายนะครับนี่ครับคานหน้านะครับ รถเดิมมากๆวางดีมากๆจบมากๆนะครับจบมากๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะนี่นะฮะ โอ้โหวางมาอย่างสวยอ่ะจริงเนี่ยฮะจบๆเลย นะครับ สวยมากๆนะครับ สะอาดเลยนะครับเรียบร้อย แป๊บนึงนะ รีบเบิ้ลเหรอ เบิ้ลทำไมอ่ะ กูนึกว่าเครื่องเป็นไร ไหวไหมเนี่ย เบิ้ลใหม่ดิ ฟู่ โอ้โหแน่นอนครับ สวยจริงๆอ่ะโอเค เทสแค่นี้พอเพื่อนเดี๋ยวขับมาหน่อย เดี๋ยวขับมาวนมานิดนึง มาดูความแรงหน่อยนะครับมาดูความแรงของเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่สวยจริงคันนี้นะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะครับ ฟังราคาก็จะตกใจกันนะครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้ เนี่ยฮะโอ้โห เสียงนุ่มมากปลายท่อเลสอีกชิ้นหนึ่งนะครับลืมบอกไป เอาไป 125,000 บาทพอแบ่งกันไปเลย7ที่นั่งสวยๆนะครับวาง UZ ขอบคุณมากๆครับ